Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้อยู่กับผม BLACKLIST S1 กระดิกเช่นเคย โดยวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Douluo Dalu สับวิญญาจารย์และพบกับผม BLACKLIST S1 กระดิกเช่นเคย โดยในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการอัปเดตกิจกรรมก่อนพี่ปู่พิษจะเข้า โดยกิจกรรมปู่พิษเนี่ยจะเข้าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วัน เพราะฉะนั้นเซิร์ฟใครที่ยังไม่ถึงกิจกรรมปู่พิษก็รอดูเลยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วันหลังจากเซิร์ฟเปิดเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมปู่พิษอย่างแน่นอน แต่สำหรับใครที่มีกิจกรรมปู่พิษแล้วจะเข้าในวันพรุ่งนี้เรามาศึกษาก่อนดีกว่าว่ากิจกรรมปู่พิษเนี่ยมีโหมดอะไรให้เล่นบ้าง เนื่องจากกิจกรรมปู่พิษเนี่ยแตกต่างจากกิจกรรมอื่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างเลยจะมีข่าวสารทางด้าน PC มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันด้วย แต่ก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูกนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Douluo Dalu เกมอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเติมกับร้าน PowerPay ได้หมดเลย และร้าน PowerPay เนี่ยเติมถูกกับการเติมเองอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใช้บริการกับร้าน PowerPay โดยการ search ไปที่ P O W E R P A Y ใน Facebook หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยดีกว่า ขอพูดในเรื่องแรกนั่นคือเวอร์ชัน PC สำหรับใครที่เล่นบนเวอร์ชัน PC เนี่ยจะมีเร็วๆนี้ โดยเมื่อวานจะมีการ live stream เกี่ยวกับกิจกรรมปู่พิษ และยังมีข้อความหนึ่งที่ระบุไว้ว่า preview กิจกรรมปู่พิษอ่ามีกิจกรรมปู่พิษแล้วก็ preview เวอร์ชัน PC ของเกม Douluo Dalu ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เล่นบนเวอร์ชัน PC บอกเลยว่าเร็วๆนี้นะครับผมไม่มีกระตุกแน่นอนเวอร์ชันนี้ผมลองเล่นแล้ว ได้เวลาลบโปรแกรมจำลอง Android แล้วแหละกระตุกได้กระตุกดี <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารเรื่องต่อไปเป็นกิจกรรมปู่พิษกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไง โดยเริ่มต้นกิจกรรมปู่พิษเนี่ยหน้าตายังคงเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะก็จะมีเนื้อเรื่องแล้วก็ไต่หอ แล้วก็จะมีการตีบอสใช่ไหมล่ะอ่ะเหมือนเดิม แล้วก็จะมีทางด้านสุ่ม skin อะไรต่างๆ เหมือนเดิมเลยดีไซน์เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เข้าไปปุ๊บตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมานิดหน่อย อันนี้อาจจะไม่ชัดนะเนื่องจากผมแคปผิด อย่างแรกเลยก็จะเป็นทางด้านเหรียญอันนี้เราเอาไว้สุ่มใช่ไหมทีนี้ดอกไม้ตัวนี้ไม่ใช่สมุนไพรที่เราจะไปอัพตัวละครนะ แต่จะเป็นการเอามาอัพกิจกรรมครับ ดังนั้นเนี่ยเหรียญในกิจกรรมรอบนี้ได้เยอะอยู่นะอ่ะปุ๊บเดี๋ยวเรากลับมาที่ตรงนี้เราอธิบายตรงนี้แล้วทุกคนก็คงจะรู้นะว่าเป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องอ่ะของจะเป็นประมาณไหน อันนี้ทุกคนก็พอจะทราบดีกันอยู่แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมตรงนี้กันเลยดีกว่าอ่ะปุ๊บเปิดเข้ามาที่กิจกรรมตรงนี้มันก็จะเป็นการไต่หอดีไซน์คล้ายเดิมครับ จะมีอยู่ประมาณสี่โหมด แล้วก็เปิดตามระยะเวลานะปุ๊บพอเราเข้าไปเล่นจะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะเท่าที่จำได้ห้าไอ้ตรงทองทองนี้รวมกันเป็นหกดังนั้นเนี่ย แค่ phase เดียวเนี่ยเราได้ถึงสามร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญเลยนะเราได้ถึงสามร้อยเหรียญดังนั้นเนี่ยกิจกรรมตัวนี้ได้เหรียญเยอะมากครับอาจจะมีสาม สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสองถ้าเกิดว่าเราผ่านได้ทั้งหมดเราได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญจากกิจกรรมตรงนี้โอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีนะอย่าเพิ่งดีใจไปเดี๋ยวได้จ่อยกันอีกรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็ของรางวัลนะครับผมเป็นทางด้านของไอ้ตัวนี้อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเป็นของกิจกรรมหรือเปล่าไม่น่าจะใช่อันนี้เราต้องมาลุ้นกันดูอีกทีนะว่าตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรผมก็ไม่รู้สำหรับใครที่รู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่ามันเป็นคือแบบแปลนของอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆอ่ะเดี๋ยวขอข้ามเลยละกันอ๋อแล้วก็อีกอย่างสำหรับใครที่ตีกิจกรรมปลูกพิษแล้วแบบโอ้โห damage ไม่แรงต้องเติมอย่างเดียวใช่ไหมไอ้ตรงนี้เนี่ยจะได้มาจากสายเติมแต่รอบนี้เนี่ยเราสามารถติดอันดับแล้วเราก็ได้อันนี้ไปด้วยนะครับผมจะทำให้ตีแรงขึ้นนะเอาเป็นว่าของแถมเล็กๆน้อยๆละกันต่อไปเป็นบอสเนื้อเรื่องกิจกรรมปู่พิษนะโดยกิจกรรมปู่พิษจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยยัง bug อยู่เนื่องจากเขาใช้เป็นเวอร์ชัน PC เขาเอาเวอร์ชัน PC มารีวิวให้พวกเราได้ดูนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว อ่ามันอาจจะยัง bug อะไรอยู่ต่างๆนะครับผมก็โดยตามที่ผมบอกนั่นแหละไอเหรียญสีทองทองตรงนี้มันก็จะมาขึ้นค่าตรงนี้ครับแล้วก็ตีบอสกิจกรรมปู่พิษแรงขึ้นอ่ะไม่มีอะไรมากต่อไปเรามาดูที่ตรงนี้ครับจะเป็น mechanic นะครับผมไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรนะก็จะเป็นการอัพอัพอะไร status ต่างๆโดยการใช้ดอกไม้ก็อย่างที่ผมบอกไปในกิจกรรมปลูกพิษเนี่ยเราจะได้ดอกไม้ซึ่งมันไม่ใช่ดอกไม้สมุนไพรเซียนที่เราจะไปอัพตัวละครแต่จะมาอัพในกิจกรรมปลูกพิษก็คืออัพตรงนี้นี่แหละส่วนค่า status อัพไปแล้วมันได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาดูในวันพรุ่งนี้นะก็จะเป็น buff มาแหละเห็นปะมันจะขึ้น buff อยู่ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนอ่าปรับเปลี่ยน buff ได้อ่าเดี๋ยวเราไปดูต่อครับโดยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกอบปูพิษโอ้โหบอกเลยว่าเท่มากเลยนะมันออกสีเขียวไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีและอีกอย่างถ้าเกิดว่าเราติด top คุณเห็นอะไรไหมคุณจะได้เหรียญครับ top หนึ่งถึง top ห้าสิบได้ห้าร้อยเหรียญก็จะเป็นตามนี้นะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน top ล่างๆเนี่ยจะได้เท่าไหร่แต่ก็ได้เหรียญจากกิจกรรมตรงนี้เห็นปะว่ารอบนี้เนี่ยแจกเหรียญเยอะแต่ครับผมแต่มีแต่อีกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่การเติมกันเลยดีกว่าโดยการเติมแน่นอนเลยว่ามีเติมครับผมสองแพ็คนี้ก็เป็นแพ็คสิบเก้าบาทแล้วก็แพ็คประมาณสองร้อยหรือสามร้อยนี่แหละสักอย่างแต่นะครับผมเพชรดูสังเกตดูมีแค่ห้าร้อยหกสิบแปดรอบนี้เขาตัดทิ้งไปแล้วนะต้องรอดูว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่ามันก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นเซิร์ฟ beta นะ เออมันเป็นประมาณห้าร้อยหกสิบแปดโอ้โหไม่ไหวจริงๆนะถ้าเกิดว่าจะต้องซื้อเนี่ยก็ได้เหมือนเดิมครับประมาณหกสิบเหรียญแล้วก็สองตัวคุณคิดว่าคุ้มไหมนะ <laughs> โอเคขอข้ามไปเลยละกันตรงนี้ก็เตรียมใจไว้หน่อยนะต่อไปครับเป็นทางด้านของการสุ่ม skin ปู่พิษโดยเราจะมีตัวใหม่เข้ามาเลยครับก็คือตรงนี้โดยกระดูกสามดาวตรงนี้เราสามารถสุ่มได้ถึงสามรอบด้วยกันนะอ่ะก็จะเป็นตัวนี้ครับผมดาวอุกกาบาตมันสามารถเลือกได้แค่ตัวเดียวนะดังนั้นเนี่ยมาอ่านก่อนว่ามันดีหรือเปล่าถ้าเกิดว่าดีทุกคนก็ไปสุ่มกันมาแต่หลายๆคนบอกว่าดีนะครับผมมัน คล้ายๆกันกับการเผาระเบิดอ่ะเซตเผาระเบิดนั่นแหละเป็นการ burst damage และก็ยังไม่พอครับ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มครบ แปดสิบ ครั้งการันตีไปเลยเอากระดูกส่วนหน้าอก หนึ่ง ดาว หรือไม่เราสามารถเลือกได้เป็น สาม ดาวก็คือกระดูกตัวนี้ครับผมเลือกได้อีกนะ ดังนั้นเนี่ยหาจากตรงนี้ได้ สาม ชิ้น แล้วก็หาจากตรงนี้ได้อีกชิ้นหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาจากตรงนี้เราสามารถแลกเป็นส่วนหน้าอกได้ครับ จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมปู่พิษ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง กิจกรรมนี้เกลือหรือว่าไม่เกลือครับ ส่วนผมเนี่ยก็ยังไม่รู้นะ ต้องรอก่อนว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่กัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องติดตามรับชมดู เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงที่มึงพวกมึง